สวัสดีครับ ผมดุ๊กนะครับ จากเล่นให้เด็กมันดูนะครับ ก็วันนี้เรามากับงานของ hasbro นะครับ เป็นงานของ Lightning Collection นะครับ ซึ่งเป็น Power Ranger ที่ทำตัว daijujin ออกมานะครับ แต่ว่านี่อย่างที่เห็นนะครับแพ็กเกจเนี่ยก็เป็นแบบกล่องแบบ กล่องพลาสติกแบบของเล่นเด็กเลยนะฮะ ซึ่งเป็นงานที่ขายในโซนอเมริกานะครับ ก็ งานค่อนข้างจะแปลกแล้วก็เจ๋งแล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับงานนี้อ่านี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ คือแพ็กเกจเนี่ย เขาจะทำมาทั้งหมดเป็นสามกล่องนะครับ ซึ่งสามกล่องเนี่ยก็จะแยกกันเป็นกล่องแรกเนี่ยจะเป็น นี่นะครับไดโนเสาร์ตัวเดียว กล่องที่สองจะเป็นแมงมอสนะครับ แล้วก็นกนะครับ แล้วก็กล่องที่สามเนี่ยจะเป็นเสือและไทรเซราทอปนะครับ ทั้งสามกล่องเนี้ย ขายแยกกันนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วมารวมกันเป็นตัวเนี่ยครับเทอร์โบเมกาซอสหรือว่า daijujin ก็ได้นะครับ ก็ตัวเนี้ยมันมีความพิเศษอยู่ที่ว่ามันเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกนะครับ หลังจากที่ลิขสิทธิ์ของทาง hasbro นะครับได้สามารถผลิต Power Ranger ได้เนี่ยเขาก็รีบผลิตออกมาเลยนะครับ ก็คือไม่รอช้า ซึ่งงานเนี่ยถ้าเปรียบเทียบในสเกลในรุ่นของตัวเขาเนี่ยมันก็คืองาน ดี เอ็กซ์ สมัยก่อนนะครับ ก็คือ ดี เอ็กซ์ daijujin หรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าทางฝั่งของอ่าถ้าเราตีเป็นงานของฝั่งอเมริกาก่อนหน้านี้ก็คืองานของ Legacy นะครับ ซึ่งมันมีความต่างอยู่นะครับ เจ้าตัวนี้เขาเหมือนกับว่า hasbro เนี่ยไม่ได้ทำมาในอยู่ในรูปแบบของงานที่แบบว่าเป็น High End มาก ไม่ได้อยู่ในเชิงของนักสะสมที่เป็นแบบว่า High End แต่ว่า มาในเชิงที่แบบว่าเล่นเอามันนะนะฮะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง detail กันอีกทีหนึ่ง ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างน่าสนใจอยู่เหมือนกัน โอเค กล่องหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเค ในกล่องก็จะมีคู่มือมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพ artwork ในรูปแบบใหม่ของ Power Ranger นะครับ ฝั่งอเมริกาก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับ นี่ สามารถมาประกอบกันเป็นในรูปแบบของอรุ่นของรถถังได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีวิธีการสอนการประกอบ ของทั้งห้าตัวรวมกันเป็น daijujin ก็ปกตินะครับ ปกติไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างไปจากความเป็น ดี เอ็กซ์ ในสมัยก่อนเลยนะครับ โอเค อันนี้คือ daijujin นะครับ หลังจากที่ผมประกอบออกมาแล้ว ซึ่ง ความสูงเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกว่าเซนนะฮะ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ หน่อยๆนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมันจะมีความเล็กกว่าตัว ดี เอ็กซ์ หน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากที่ประกอบมาแล้ว ซึ่งถ้าคือตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เก็บตัว ดี เอ็กซ์ นะครับ ไม่ไม่ได้มีตัว ดี เอ็กซ์ แต่ว่าผมมันมีตัวนี้อยู่ ตัวนี้คือตัว โชโกคินนะครับก็เป็นตัวที่ผมมองว่าราคามันต่างกันอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เท่านะครับเพราะว่าตัวโชโกคินเนี่ยต้องมีต้องมีแตะหมื่นอยู่เหมือนกันแต่เจ้าตัวเนี้ยพอรวมๆแล้วสามกล่องเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณตีเป็นแบบ สามพัน ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันราคามันต่างกันเยอะมากแล้วก็วัสดุรูปแบบเนี่ยมันก็ค่อนข้างต่างกันนะฮะแต่ว่าในเชิงที่ราคามันใกล้มันมันอยู่ที่ประมาณแบบช่วงสองปลายๆ สามพัน ต้นๆอะไรเงี้ย อ่ามันดันไปเปรียบเทียบกับเชิงของตัว Legacy ได้เพราะว่าตัว Legacy จริงๆอะราคามันไม่ได้สูงมากนะครับมันก็คือตัว ดี เอ็กซ์ เก่านั่นแหละพอของฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาก็ทำในเชิงที่แบบว่ามีผสม die-cast ด้วยมีการปรับรูปทรงนู่นนี่นั่นนะฮะมันก็ทำให้ เจ้าตัวเนี้ยก็จะมองว่ามันก็จะด้อยไปกว่างานของตัว Legacy ประมาณหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวมองว่าถ้าตัวนี้ถ้าไปเทียบกับของตัวโชโกคินเนี่ยผมว่าเทียบไม่ได้เพราะถ้าเกิดแบบเราจะเอาให้มันสุดทางหรือแบบให้มันดีที่สุดไปจริงๆอะผมก็มองว่าไปทางโชโกคินไปเลยนะฮะมันมันสุดแล้วมันจบกว่านะครับแล้วก็ณตอนนี้โชโกคินก็ออกมาครบแล้วนะครับทั้งดากอนซีซ่าแล้วก็คิงบาคิออนก็สามารถ เก็บทีเดียวจนครบแล้วก็ปิดลายไปได้เลยผมว่าถ้าคิดว่าจะเก็บจนแบบ high-end ที่สุดเนี่ยก็นั่นแหละครับไปทางโชโกคินเลยแต่ถ้าสำหรับเจ้าตัวนี้ผมมองว่าในเชิงแบบของเด็กเล่นหรือถ้าคุณยังไม่มี daijujin เลยสักตัวนะครับก็ผมก็มองว่าตัวนี้น่าสนใจทีนี้เรามาดูที่ detail ของในตัว daijujin กันนะครับก็ daijujin ตัวนี้เนี่ยอ่าอย่างที่เห็นก็คือ มันมาในเชิงที่แบบว่าเป็นงานแบบของเด็กเล่นเลยนะฮะเนี่ย detail อะไรก็หายหมดเกลี้ยงนะครับแล้วก็เรื่อง สีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับนี่อย่างหัวแมมมอสนะครับก็สีมีแค่สีเขียวป้ายมาซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับตรงนี้นะฮะของโชโกคินเนี่ยซึ่งมันมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเรื่องสีเรื่องอะไรเขาไม่ได้เอามาแบบในเชิง original จริงๆนะครับซึ่งเราบอกได้เลยว่าจริงๆตัว concept ของเจ้า daijujin ตัวนี้นะครับมันออกไปทางแนวของตัวซีรีส์ comic ของ Hasbro รุ่นใหม่มากกว่านะครับเขาเขาไม่ได้ทำอิงตามแบบ original เดิมมากจ๋าขนาดนั้นนะครับมันก็เลยรูปทรงมันออกมาเป็นแบบนี้แต่ถ้าถามว่ารูปทรงมันโอเคไหมผมมองว่าเจ้าตัวนี้นะครับ daijujin ตัวนี้รูปทรงมันค่อนข้างโอเคมากเพราะว่า มันจะออกดูแบบรูปทรงมันจะดูเข้ารูปอะฮะมันจะดูเป็นคนมากกว่ามันมากกว่าเป็นหุ่นแบบจริงจังนะฮะเนี่ยด้วยรูปทรงด้วยด้วยต้นขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปเปรียบเทียบกับตัว ดี เอ็กซ์ จริงๆอ่ะผมมองว่าเจ้าตัวเนี้ยทรงสวยมากทรงสวยกว่านะครับแต่ว่าติดแค่เรื่อง เรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยถ้ามองเนี่ยเรื่องขาเนี่ยโล่งโจ้งเลยนะครับแล้วก็ detail เขาก็ตัดหลายๆอย่างออกไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่หลักๆผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องสีนะครับที่ว่าเรื่องสีที่คุณภาพมันอ่าไม่ใช่คุณภาพเรื่องเรื่องสีเขา เขาตัดเรื่องการลงสีออกไปเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ นั่นคือเรื่องของ วัสดุ material นะครับ ซึ่งวัสดุเนี่ย ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นพลาสติกแบบพลาสติกพลาสติกธรรมดาเลยนะฮะพลาสติก เอ บี เอส แข็งๆธรรมดา แล้วก็ในส่วนของชิ้นส่วนประกอบส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นยางนะครับ ก็คือเนี่ยฮะ สามารถงอได้เนี่ยหางก็ไม่ได้เป็นหางแบบแข็งๆนะฮะซึ่งก็ถ้าในเชิงของของเล่นเนี่ยก็ถือว่าทำไว้เพื่อสำหรับเด็กเล่นด้วยจริงจังนะฮะ มันมันทนแน่นอนจุดขยับเนี่ย ลดน้อยลงไปแบบ มากถึงมากที่สุดนะครับ ก็คือ มีแค่เท่าที่จำเป็น แล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ย ในการประกอบก็คือให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ราคาเขาก็เลยแบบปรับลงมาได้ถูกลงมากๆ แต่ทีนี้เนี่ย มันก็จะแลกมากับเรื่องพวกนี้ครับ เรื่องเรื่องรูของน็อตอะไรพวกนี้ซึ่งมันเยอะและชัดมากนะครับ ก็หลายๆคนก็ไม่ชอบ อย่างเช่น ตรงปลอกแขนตรงนี้นะฮะของ daijujin เนี่ยก็จะเป็นจุดของน็อตที่ใหญ่และชัดเจนมาก แต่จริงๆมันไม่ใช่น็อตนะครับ อันนี้มันเป็นแม่เหล็กเอาไว้สำหรับดูดติดตอน เก็บของอะไรก็ว่าไปนะฮะ ซึ่งอันนี้มันก็เลยเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียของงานตัวนี้นะครับ ว่าวัสดุมันมีการปรับปรุงให้ให้มันเป็นงานในเชิงแบบ ราคาถูกนะครับ มันไม่ได้เป็นตัวที่แบบไม่ได้ให้ความรู้สึกว่ามันดูแข็งแรงแบบงาน ดี เอ็กซ์ หรืองานอะไรไม่ได้จับแล้วเอ้ยมีน้ำหนักอะไรเงี้ยก็คือเบาๆมาเลยนะครับ ทีนี้มันมันเป็นข้อดียังไง ข้อดีก็คือมันมันพังยากครับ ก็คือจะตกพื้นจะปาอัดกำแพง ไม่ว่าเด็กจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันมันดูปลอดภัยนะครับ มันจะไม่แตกง่ายแน่ๆ มันไม่พังง่ายๆ แล้วก็ดูทนทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นน่าจะเป็นข้อดีที่ผมมองว่าเป็นข้อดีเดียวแล้วกันของงานแนวนี้นะครับ เนี่ยครับอย่างไทรเซราทอปเนี่ยก็ เนี่ยจุดขยับมันมันน้อยมากนะฮะ ก็คือมีแค่ที่หัวแล้วก็ที่หางเท่านี้เลย ซึ่งมันไม่สามารถขยับอะไรได้นะครับ แล้วก็ตรงข้างใต้นี่ก็ไม่ได้มี detail อะไร มากกว่านี้เลย ซึ่งมันก็ดูง่ายๆเลยนะฮะ เหมือนแบบ งาน ซูเปอร์มินิผ้าแต่ว่ากลายเป็นว่างานไอตัวของซูเปอร์มินิผ้าตัวเนี้ย ที่ผมมองว่า material มันใกล้เคียงกันอะ จุดขยับของเจ้าตัวซูเปอร์มินิผ้าเนี่ยก็เยอะกว่าอีก มันก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าตัวนี้มันไม่ได้ออกมาเพื่อตอบโจทย์ของคนที่จะเอาไปเล่นแบบ action figure ขยับได้เยอะๆเลยนะครับ ในเชิงของนักสะสม ผมมองว่ามันพอไปได้ เพราะว่ามัน ทรงมันสวยนะครับ เนี่ยทรงมันสวย มันพอไปได้ มันสามารถเก็บแทน daijujin ดี เอ็กซ์ หรืออะไรแบบได้เลยนะครับ ก็เป็น daijujin ดีๆหนึ่งตัวเลย ซึ่งถ้าเกิด พอมีงบเหลือหน่อยเนี่ย ก็ส่งไปทำสีเพิ่มให้มันเป็นสี metallic หรือเก็บ detail สีเพิ่มให้มันให้มันเหมือนกับตัว original เนี่ย ก็ผมมองว่ามันพอมันพอไปได้นะครับ พอไปได้ก็อาจจะต้องเพิ่มเงินอีกสักนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งรวมๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับตัว daijujin ตัวนี้ ทีนี้ก็คือเราก็แค่รอว่า hasbro เนี่ยเขาจะออกตัว Dragon Caesar แล้วก็ตัวของ King Bakion ออกมาให้ครบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ยังเป็นตัวที่ถือว่าพอราคามันรวมๆแล้วอ่ะประกอบรวมหมดแล้วก็คือมันไม่แพงนะฮะมันไม่แพงมากแล้วก็ยังอยู่ใน รูปแบบที่เราไม่ต้องกระโดดไปเล่นถึงโชโกคินเราแค่ตัวนี้ก็พออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ อันนี้เป็นเรื่องของการตัดสินใจอีกทีหนึ่งละกันซึ่งผมรีวิวในเชิงที่แบบมองว่า ตัวนี้มัน พอใช้ได้ครับมันใช้ได้ใช้ได้อยู่ทีนี้แล้วเนี่ยจุดขยับเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับมันมันต่างออกไปจากทุกรุ่นเลยก็คือมันมีทั้งเพิ่มขึ้นและลดลงในบางส่วนนะครับผมจะไม่พูดถึงในตัวตัวแยกของตอนที่เขาเป็นแบบหุ่นหุ่นสัตว์แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหุ่นไทรเซราทอปเนี่ยก็จุดขยับเนี่ยน้อยลงไปเยอะมากๆแล้ว ถ้าตอนที่เป็น daijujin แล้วเนี่ยผมจะให้ดูตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ให้ดูที่ส่วนขาก่อนนะครับส่วนขาเนี่ยนี่ครับสามารถยกขึ้นได้เยอะมาก นะครับแล้วก็ สามารถกางออกได้เล็กน้อยนะครับซึ่งไอการกางออกเล็กน้อยเนี่ยในตัว ดี เอ็กซ์ ก็คือไม่มีนะครับตัวนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นมานิดนึง สามารถยกได้นะครับแล้วก็ช่วงต้นขาเนี่ยสามารถหมุนได้ ซึ่งตรงนี้ก็คือใน ดี เอ็กซ์ ก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตรงเข่านะครับไม่สามารถขยับได้ นะครับเพราะว่าตัวจอยขาเนี่ย มันเป็นจอยเดียวกันกับตัวจอยจอยจอยเข่าของตัวไดโนเสาร์นะครับแต่สามารถ ฝรั่งเนี่ยเอาไปโมกันแล้วนะครับก็คือตัดขาของตรงช่วงข้างหลังนี้ออกนะฮะ นี่ ก็คือตัดขาตรงนี้ออกเลยนะครับขาไดโนเสาร์ออกมันจะทำให้ daijujin เนี่ยสามารถงอเข่าได้ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับใจเลยนะฮะถ้าไม่คิดว่าจะแบบเอาไปแปลงเป็น ตัวร่างร่างสัตว์หรือแบบไม่ซีเรียสหรืออะไรแล้วเนี่ยก็ก็จัดเลยครับตัดขาแล้วก็เอามาโพสเป็นท่าแบบ daijujin แบบ เท่ๆได้เลยนะครับโอเคช่วงเอวเนี่ยไม่มีจุดขยับนะครับเพราะว่าถ้ามองในงานของเชิงแบบงานรุ่นใหม่เนี่ยตัว daijujin ของโชโกคินเนี่ยจะตัวไดโนเสาร์สามารถหมุนเอวได้นะครับแล้วก็ตัวของซูเปอร์มินิพาเนี่ยก็สามารถหมุนเอวได้ แต่เจ้าตัวนี้ไม่สามารถหมุนเอวได้นะครับแล้วก็ หัวขยับไม่ได้แล้วนะครับหัวไม่สามารถขยับ ขยับซ้ายขวาได้ของ daijujin นะครับ แล้วก็แขนของตัวแมงมอสเนี่ยก็จุดขยับทั่วไปนะครับ สามารถยกอย่างนี้ได้แล้วก็ กางขึ้นกางลงได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขยับทั่วไปปกตินะฮะแล้วก็ ตรงนี้สามารถหมุนได้นะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็คือ การหมุนแบบนี้มันมาในช่วงของตัว Super Minipa นะครับที่เป็นตัวแรกที่ทำการหมุนแบบนี้ออกมาผมจำไม่ได้ว่าตัวของ Legacy หมุนได้ไหมนะครับแต่ว่าจำได้ว่าตัวของ ดี เอ็กซ์ หมุนไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้อศอกเนี่ยก็เป็นจุดขยับที่เพิ่มขึ้นมานะครับถ้าจำไม่ผิดก็ Legacy ก็ขยับศอกไม่ได้นะครับแต่ว่าเริ่มที่ตัว Super Minipa เหมือนกันกลายเป็นว่า Super Minipa แล้วก็ตัวโชโกคินเนี่ยสามารถขยับศอกได้ตัวนี้ก็ขยับศอกได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตัวมือเนี่ยไม่มีจุดขยับอะไรแล้วนะครับ เท่ากับว่ามันก็มีจุดขยับที่เพิ่มขึ้นมาของตรงช่วงแขน แล้วก็เพิ่มขึ้นมาตรงช่วงขานะครับถ้าเทียบกับ ดี เอ็กซ์ แต่ถ้าเกิดเทียบกับงานรุ่นใหม่ๆ ก็คือมันก็ยังหายไปอยู่หลายจุดนะครับ มันก็ยังไม่ไม่สมบูรณ์แบบแล้วกันสำหรับเจ้า daijujin ตัวนี้นะครับ แต่ผมมองว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วอย่างที่บอกไปก็คือ rate ราคามันไม่ได้แย่มากนะฮะ แล้วก็ถ้าในอนาคตถ้ามันครบทุกตัวแล้วอ่ะก็ก็กลายเป็นว่า มันก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ สามารถเก็บเป็น daijujin ที่ perfect ได้ชุดหนึ่งเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าโดยปกติแล้วพื้นฐานการเล่นของงาน ดี เอ็กซ์ หรืองาน หุ่นของ พวก Power Ranger อะไรพวกนี้ เราซื้อมาแล้วก็มาตั้งกันอยู่ดีนะฮะ เราก็มองเดินผ่านไปผ่านมามองมันเราก็ไม่ค่อยได้เล่นมันแบบ ในทุกๆวันหรืออะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะมันไม่ได้เป็น action figure ที่เราจะเล่นกันขนาดนั้นอยู่แล้ว แม้แต่ตัวโชคินเนี่ยผมซื้อมาผมก็แทบจะไม่ได้เล่นอะไรมาเลยนะฮะ ก็คือประกอบร่างแล้วก็วางทิ้งไว้อะไรเงี้ยนะ ก็เอาเป็นว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในการตัดสินใจที่ว่าจะซื้อหรือหาซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งทาง Duke Toy Store หรือเล่นให้เด็กมันดูก็คือได้ปิด pre ไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังสนใจอยู่ก็ inbox มาคุยกันหลังบ้านแล้วกันครับ ว่ายังพอสั่งเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับ อะไรประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับ ฝาก Duke Toy Store ด้วยนะครับ สามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะฮะ แล้วก็ในทุกวันอาทิตย์นะครับ หน้าเพจ Facebook ของเล่นให้เด็กมันดูเนี่ยจะมีการไลฟ์ข่าวนะครับ ข่าวของเล่นประจำอาทิตย์เนี่ยสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับในไลฟ์ข่าว โอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลเนี่ยน่าจะเพียงพอนะครับสำหรับการ ตัดสินใจเพื่อซื้อเจ้า daijujin ตัวนี้นะครับ โอเค หลักๆประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เย้